สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมิกกี้ตอบแซบหลังถูกถามไม่ต้องทำงานเหรอหลังได้เมียสบายจังลงคลิปออกกำลังกายอยู่บ้านแบบรัวๆมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรสามีของนางเอกสาวเจนี่เจอคอมเมนต์ถามแรงแต่เจ้าตัวก็ตอบกลับด้วยถ้อยคำสุภาพแต่อ่านคอมเมนต์ตอบกลับแล้วมีหน้าหงายหลังมีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่ตนเองกำลังออกกำลังกายโดยถามว่าพี่ไม่ต้องทำงานอะไรเหรอครับสบายจังได้เมียทีเดียวออกกำลังกายอยู่บ้านอย่างเดียวโดยมิกกี้ตอบกลับว่าทำครับผมทำทุกวันแต่พี่แค่จัดตารางโดยตื่นตีห้าทุกวันเพื่อจะได้ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายทุกเช้าก่อนเริ่มงานครับส่วนเวลางานพี่ก็ไม่ได้เอามาลงครับผมขอบพระคุณครับเรียกได้ว่าตอบแบบสุภาพอ่อนโยนแต่แซ่บโดนใจชาวเน็ตมากๆสำหรับมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรเป็นทั้งนักกีฬานายแบบและนักวิทยาศาสตร์การกีฬาชาวไทยมีผลงานถ่ายแบบจำนวนมากและเป็นบุตรชายของสุภรัตน์ อัลภาชน์ผู้ฝึกสอนรักบี้ทีมชาติไทยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตทสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยเกียรตินิยมซึ่งมหาวิทยาลัยนี้มีชื่อเสียงทางด้านกีฬาติดอันดับแปดของสหรัฐอเมริกาและยังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยดีดิตโคแวนเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลียขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ